พระครูวิมลคุณากร หรือหลวงปู่ศุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า การดำเนินชีวิตของหลวงปู่ศุข ต่อมาโดยเหตุที่ท่าน ได้ภรรยาและมีบุตรก่อนอุปสมบท เพราะฉะนั้น เมื่อครบอายุอุปสมบท จึงยังไม่ได้อุปสมบท แต่มาอุปสมบทเมื่ออายุ 25 ปี โดยลุงแฟงเป็นผู้อุปสมบทให้ ในการอุปสมบทครั้งนี้ บิดาและมารดาไม่ได้มาร่วมพิธีด้วย หากเป็นเพราะ การเดินทางจากชัยนาท มากรุงเทพ กินเวลาถึง 2-3 วัน ในสมัยนั้น ยังไม่มีเรือยนต์โดยสาร จะมีเรือยนต์ใช้เฉพาะเจ้านายเท่านั้น ท่านได้อุปสมบทที่วัดโพทองล่าง ตำบลบางเขน จังหวัดนนทบุรี โดยมีพระครูเชย ฉายาจันทสิริ เจ้าอาวาสวัดโพทองล่าง เป็นพระอุปัชฌายะ และได้รับฉายาว่าเกศหรือเกศละ หลังจากอุปสมบทได้1 พรรษา หลวงปู่ศุข ได้เริ่มออกธุดงค์เพื่อศึกษาหาความรู้ ท่านได้พบและศึกษากับอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคุณหลายองค์ อาจหลายสิบองค์ก็ว่าได้ เคยมีผู้ได้ยินท่านเล่าว่า ถ้าจะนำเอาบายศรี สำหรับยกครูของท่าน นำมากองรวมกัน ก็จะสูงท่วมหลังช้าง แสดงว่า ท่านคงได้ศึกษาวิทยาคุณจากอาจารย์มากจนนับไม่ถ้วน ผู้ใกล้ชิดกับหลวงปู่ศุขหลายคนกล่าวว่า ถ้าจะถามถึงวิชาความรู้ ที่ท่านได้เล่าเรียนมา ท่านจะเล่าให้ฟัง แต่ถ้าจะถามถึงครูบาอาจารย์ของท่านแล้ว ท่านจะไม่ยอมบอกเลย จึงทำให้เราไม่ทราบถึงครูบาอาจารย์ที่แท้จริงของท่านเลย ที่พอจะทราบบ้างโดยท่านเล่าให้ฟัง ซึ่งมีเพียงไม่กี่องค์ เช่น หลวงพ่อโพงโพ อยู่ทางจังหวัดกาญจนบุรี หลวงพ่อลาอยู่ที่จังหวัดพิจิตร หลวงพ่อลอดเสือ เจ้าพ่อเขาชะโงก ที่พระพุทธบาทเป็นต้น หลวงปู่ศุข ท่านจากบ้านไปตั้งแต่เด็กประมาณอายุ10 ขวบ บวชเมื่ออายุ25 ปี ธุดงค์อีกนานนับปี ไม่เคยเยี่ยมบิดามารดาเลย ท่านจึงไม่ทราบว่าบิดามารดาอยู่ที่ไหน เมื่อแยกจากพระที่ร่วมธุดงค์แล้ว จึงได้ออกสืบหาบิดามารดา และได้มาปักกลดที่วัดพิกุลงาม ตำบลคุ้งสำเภา อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเยื้องกับวัดปากคลองมะขามเฒ่าในปัจจุบัน เมื่อหลวงปู่ศุข ได้สืบรู้จากชาวบ้านว่า บิดามารดาอยู่ที่ใดแล้ว ท่านจึงย้ายจากวัดพิกุลงาม ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปยังฝั่งตรงข้าม และได้ปักกลดณบริเวณใกล้ต้นโพ ใต้ปากคลองมะขามเฒ่า ใกล้กับศาลเจ้าเก่าแก่ศาลหนึ่ง เรียกว่าศาลเจ้าจุ้ย ชาวบ้านนับถือกันว่าศักดิ์สิทธิ์ มีวัดร้างอยู่วัดหนึ่ง เรียกว่าวัดอู่ทอง บางคนก็เรียกว่าวัดท้าวอู่ทอง ขณะนั้น ยังมีร่องรอยของอุโบสถและวิหารอยู่ เมื่อหลวงปู่ศุขมาปักกลดณที่นั้น ตาแก้วผ่านมา ก็พบหลวงปู่ศุขเป็นคนแรก ได้สอบถามถึงเรื่อง บรรดาญาติโยม ของหลวงปู่ศุขเอง เมื่อตาแก้วทราบ จึงได้ไปบอก โยมของท่าน ว่ามีพระธุดงค์องค์หนึ่ง มาปรากฏอยู่ใกล้ต้นโพ ถามหาญาติโยม ท่านจึงไปดู ท่านจำโยมของท่านได้ แต่ไม่มีใครผู้ใดเลยจำท่านได้ แม้แต่โยมมารดาของท่านเอง เพราะท่านทั้งผอมและดำ หลังจากนั้นท่านจึงบอกว่าท่านชื่อสุข เป็นลูกของโยมเอง โยมมารดาผู้หญิงถึงกับร้องไห้โฮออกมา โยมท่านจึงนิมนต์ให้ท่านอยู่ณที่นั้น ไม่ให้ไปไหนอีก